ถ้าใช้คำว่าตัดซิกแซกให้เอียงกรรไกรกี่องศาเขาถามนี่นี่กี่องศา
กี่องศาคะ สี่สิบห้า
เนี่ยอาจารย์นี้ออกข้อสอบในเทคนิคจำไว้
แล้วหนึ่งข้อ
เนี่ย
มีหลอกไหมคะคราวนี้
ไม่ไม่ หนึ่งจำได้ยังสองมาอย่างงี้ ทีนี้ไอ้ช่อที่สองนี่เราจับทีเดียวมันหมดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับคุณต้องจับนี่ก่อนหนึ่ง เอาไกด์มาจากอันบนที่ตัดก่อนน่ะ ถ้าตัดก่อนมันจะเป็นสั้นกับยาวแบบเนี้ย นะ เราก็ตัดทีนี้ในการตัด การตัดถ้าเป็นผมผู้ชายส่วนใหญ่มันจะแข็งเราก็ตัดไปตาม แซกเป็นฟันปลาเหมือนมันเลื่อยอะครับแล้วคุณก็หนึ่งคุณก็ลงสอง ถ้านับเป็นองศาก็ร้อยแปดสิบครับ ร้อยสามห้าก็เก้าสิบ เก้าสิบมาหยุดอยู่เก้าสิบนะครับ อ่าหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็นช่อที่เท่าไหร่ ไม่หนึ่งอยู่ตรงนี้ไง สองแล้วไปนี้วางวางกรรไกรสี่สิบห้าองศานะในการตัดซิกแซกจำไว้ สองก็ลงมาเหมือนกันซิกแซก เขาเรียกตัดเทคนิคไงซิกแซกลงมาหยุด เอาขึ้นไปใหม่ แล้วก็เอาที่ตัดแล้วก็ยังไม่ตัดไปบวกกัน มันจะเห็นเป็นเงาอยู่ไม่ต้องดูเยอะ แล้วก็ให้ประมาณจากนี้ขึ้นไป ประมาณจากหนังศีรษะขึ้นมาที่นิ้วเรา นะครับพอเห็นนิดนึงก็ตัดแล้วไปแบบเดิมครับหนึ่งสองสาม ฟันปลา ถ้ามันเหลือมือก็สะกิดออกแล้วก็เหลือหลักเอาไว้จับออกมา ข้อที่สองก็ไล่อีก ลงไปอีกสามไปหยุดอยู่เก้าสิบ เดิน step ให้เป็นก่อน อ่าถ้ามันเหลือก็ยังเป็นเก้าสิบเห็นไหมมันจะสั้นกับเพื่อน พูดง่ายๆคือตัดลงมาหาเส้นที่สั้นที่สุด ให้มันเชื่อมกันแต่ถ้าตัดถ้าตัดแบบนี้มันเข้ากันยากนะแต่ถ้าตัดแบบนี้เข้ากันง่าย นะเสร็จแล้วก็มา ตัว คือเวลาถอยอ่ะช่างอ่ะจับช่อหนึ่งคุณถอยครั้งหนึ่ง จับช่อหนึ่งคุณถอยครั้งหนึ่ง จะเดินมั่วไปหมดนะครับแล้วตัวช่างก็ห่างฟุตหนึ่ง ห่างฟุตหนึ่งมันจะได้มีเวลายืนมันจะได้ถนัดไง นะค่อยๆเวียนมาตามรูปศีรษะ สังเกตไหมว่าจะเอาตัวหนึ่งเนี่ยเป็นหลักตลอด นะครับ แล้วคำนวณจากโคนผมขึ้นมากี่นิ้วไล่ไปครับ ทิ้งออกทิ้งทิ้งให้เป็นนะ อย่าวางลงไปเลยทิ้งออกแบบนี้สะกิดออก ผมยังเห็นไม่ค่อยเห็นมีใครทำเลย สอนก็สอนแต่ไม่ค่อยมีคนทำเพราะข้างหลังนี่มันเยอะมันก็ต้องลงไปเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบลงไปเรื่อยๆจนเจออันที่สั้น เจออันที่สั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่เหนือหูใช่ไหม พอลงมาถึงเหนือหูก็จะเจอแล้ว ทีนี้พอมันกลางแล้วเราจะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้ช่างทำงานอยู่ประมาณนี้ครับ
สี่
แล้วก็มานี่
อ๋ออันที่ห้า
มันจะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอะไรก็ตามนะพอถึงกลางแล้วหยุด แล้วก็มาเริ่มต้นจากฝั่งนี้ใหม่นะช่างทำงานอยู่จะยืนอยู่ข้างหลังตลอดครับ
พอถึงตรงกลางก็หยุด
ใช่อย่าเดินไปมั่วไปหมดนะ อย่าลืมนะเวลาเราเดินเราเปลี่ยนมุมยืนมือเราจะพลิกไปอย่างอื่น แต่ถ้าอย่างนี้มันจะอยู่ นะ มาด้านขวานะข้างนี้ต้องขึ้นอย่างนี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งลงทีเดียวนะครับ โดยปกติทุกคนจะลงอย่างเงี้ยมันก็ออกเยอะใช่ป่ะ อะไรที่มันเยอะๆอย่าอย่าตัดให้มันน้อยๆเพราะว่าเราตัดอย่างเงี้ย ไปอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยลงครับค่อยลง พอร้อยสามห้าค่อยลง แล้วไปหยุดอยู่อะไร
เก้าสิบ
เก้าสิบเออรู้เก่งอยู่เนี่ย แล้วก็เลื่อนมาครับ ยืนห่างฟุตนึงไว้อย่ายืนใกล้ชิดชิดมากมันไม่มีแรงมันไม่มีแรงโยกมือครับ ไล่ลงมา ถ้าตัดซิกแซกอย่าลืมนะเอียงกรรไกรสี่สิบห้าองศา เวลาตัดให้ดึงถอยอย่างนี้ ถ้าเราตัดแบบนี้เป็นแล้วก็อย่าตัด พอเราเรียนเทคนิคเนี่ย มันจะดูดีมีสไตล์กว่ากันนะครับ ดึงถอยหลัง พยายามดึงถอยหลังให้เป็นนะเดี๋ยวผมจะลงไปแล้วผมจะเดินดูว่าใครถูก ใครถูกต้องตามวิธีการถ้าอย่างเงี้ยคือถูก ถ้าข้างบนเราลงมาอย่างนี้คือผิดนะครับมีหลายคนเลยชอบเป็นอย่างเงี้ย พอตัดออกมาปุ๊บผมแล้วมันก็เป็นแท่นเลย เพราะมันไม่ได้อะไร อ่าไม่ได้องศา หนึ่งขึ้นไปอย่างนี้ต่อ ทิ้งออกนะ ไล่ลงมา ทิ้งออกเห็นไหมครับ เพราะข้างซ้ายกับข้างขวาทิ้งไม่เหมือนกันนะ เนี่ยลงไปเจอสั้นแล้ว มันตัดแบบนี้มันเข้าพวกง่ายครับ แล้วผมจะเนียนสวย ขึ้นไปใหม่ถอยมานิดนึง เพราะเรารู้ดิว่ามันต้องมาชนกันตรงไหนตรงกลางใช่ไหมครับ อย่าลืมนะอันบนต้องบนนะอันบนเอามาอย่างนี้ไม่ได้นะผิดนะ แค่เราจำตรงนี้ได้ไอ้ไอ้ตรงนี้ตัดปัตเตอร์เลียนสวยซอยข้างบนสวยก็จบแล้ว คุณเข้ากับได้แล้ว หลายคนนะตัดข้างบนไม่เป็นอ่ะ ถามว่าทำไมให้ตัดเย็บเย็บเย็บซิกแซก เพราะผมผู้ชายมักจะแข็ง แต่ถ้าเป็นผมนิ่มๆก็ตัดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย หรือผมหยิกอย่าไปเย็บเย็บ ที่ไปเจอผมหยิกแบบนั้นอะวันนั้นอะฮัลโหล
ระวังครับ
ที่ไปเจอผมหยิกๆไม่ต้องแซกนะครับตัดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ดูดูดูก่อนดูผมก่อนขั้นตอนมันจะจำได้ไง ไล่รอบไล่รอบมาถึงนี่หยุด แล้วก็มาข้างนี้มาถึงนี้หยุด จับสามองศานะ เนี่ยหนึ่ง ไล่ลงมา ดูก่อน ถ้าตัดไปด้วย เราไม่ฟังคนอธิบายเราไม่เข้าใจนะ เนี่ยลงมาตัดที่สั้นนี่คือหลักของมันตัดยับยับอย่างนี้นะครับ พอลงมาล่างแล้วขึ้นไปใหม่ เรียนอะไรเรียนให้รู้ถ่ายทอดเขาได้ครับ อีกหน่อยเราเปิดร้านลูกค้าเยอะๆมีคนมาขอเรียนด้วยเราก็ได้ตังค์อีกเราคิดจนค่าเรียนไว้ดิ แต่ถ้าเราไม่เคยไปตามหลักสูตรเราก็ไม่ได้นะ เราไม่มีวิธีการสอนไง อันนี้มันเป็นวิธีการสอนเป็นหลักสูตรได้ เป็น step step ในการเดินนะ นะมาถึงสั้นก็หยุด นั่นหมายความว่าข้างนี้เราตัดสวยแล้ว ไอ้ผมที่เป็นรองทรงที่ผมยาวๆข้างบนน่ะพวกเราเดินช้าจะไปไม่ค่อยได้ แต่ข้างบนสั้นๆนะเราตัดรองทรงโอ้ยิ้มเลย เดินหวีปืดปืดปืดใส่ศูนย์จุดห้าโอ้แป๊บเดียวเสร็จเลย ง่ายมากกินเงินง่ายเรียนตอนปิดเทอมเนี่ยครับ เด็กมันจะหยุดมันจะตัดรองทรงเยอะ ง่ายมากเลยสำหรับพวกเราขึ้นหวีปืดปืดปืดอ่ะจบงานได้รองทรงตัดเอง ศูนย์จุดห้า ถ้าผมยาวๆมาเราก็ติดกิ๊บออกไว้ก่อน ติดกิ๊บไว้เลยให้เป็นตัวยูไว้เลย ผมที่ยังไม่มีทรงอะครับแล้วคุณก็ขึ้นทรงมาเลย ข้างบนเราซอยเป็นอยู่แล้วนี่ใช้หลักอันนี้เลย ไล่โอ้โหง่ายมากถ้าแสกข้างก็แสกข้าง ถ้าเสยก็เสยเลย หมายถึงเวลาเราจะซอยอะครับ ถ้าผมแสกข้างเราก็แสกข้าง เราก็เช็คตามรอยแสก ใช่ไหมเราก็ไปเหมือนเดิมผมแสกข้างก็มาอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับก็ขึ้นอย่างนี้ก่อน ก็ยับไป ยับไปเหมือนกัน เหมือนกันครับนี่ไล่เหมือนกัน แต่ว่าผมแสกข้างข้างหนึ่งมันจะสั้นข้างหนึ่งจะยาวพยายามเชื่อม เนี่ย ถ้ามันสั้นอย่างเงี้ย เนี่ยแบบเนี้ยข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้นเราก็ต้องเชื่อมอย่างเงี้ยครับเห็นไหม เชื่อมให้มัน balance กัน แล้วก็ไปแสก เห็นไหมข้างนี้มาชนกันข้างหลัง ขึ้นข้างหน้าก่อนหนึ่ง สองสามบางคนจะตัดข้างหน้ามาก่อนก็ได้สามตรงนี้ก็สี่ห้าทำข้างหน้าแล้วค่อยมาหกเจ็ดแปด
อาจารย์คะ ข้อที่สามกับข้อที่ห้านี่ไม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 ่เกินใบหูใช่ไหมคะ แค่ครึ่งหน้าใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นครึ่งหน้าครึ่งหลังเราแยกไว้เลยครับหลังใบหู
ช่องหนึ่ง
มันจะมันจะสี่จะห้าจะสามอะไรก็ช่างมัน ให้มันอยู่แค่หลังใบหูไว้เป็นหลัก
ค่ะ
เพราะว่าการนับบางคนจับเยอะๆมันก็นับไม่ถึงกัน
ค่ะ
ตัวจับน้อยมันก็จะได้หลายช่อบางคนจับเยอะมันก็ได้เยอะน้อยๆไง
ไม่ช่วง
แต่เวลาขึ้นทรงหนึ่งไม่ควรจับ ไม่ควรจับเยอะ จับแค่หัวคิ้ว เนี่ยที่ผมบอกว่าเป็น เนี่ย ถ้าหนึ่งน่ะขึ้นฐานให้สวยจับช่อให้สวย ถ้าใครจับช่อสวยก็ตัดผมสวย ถ้าขึ้นช่อไม่สวยก็ตัดผมไม่ละเอียดแล้ว โอเคไหม งงไหม เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ฝึกซอยฝึกเซตเอาขึ้นทรงให้ผมดูก่อนผมจะเดินดู